หลบหน่อยพระเอกมา มา มา หลบหน่อยพระเอกมา
จริงนะไม่มีอะไรหรอก
เด็กพอมาอย่างนี้เลยนะ
เอาสินี่แหละต้องการ
ใบใหญ่
ใบใหญ่แค่นั้นเลยอ่ะ
ใบใหญ่3-4 นิ้วอ่ะใบไผ่ใบที่เราต้นนะ
เอามือเข้ามาอีกแล้ว
เดี๋ยว
ถึงไม่กล้า
แพ้เลย
โอ้
พี่ไม่กล้า
ที่นับปีไม่กล้าเล่นกับ
เพราะอย่างนี้ไงเพราะหายปวดหัวมาแล้วไง
มีหน้าบางฟีถึงไม่กล้าเล่นด้วย
ไอ้ฝันหวาน
กูเดินก่อนกูเดินก่อน
มาขอดูหน่อยที ขอดูภาพอีกทีขอดูภาพอีกทีภาพไหน
ล้างหมด ก็เหลือสองคน
เฮ้ยเดินผิดอ่ะ ไอ้เราผมนึกว่าจะตาย
ขยันได้ผลิตลูก ท่านเทพ
ไม้สัตว์
เวลาเขาท็อปมาใครก็สู้กันไม่ได้นะแม้กระทั่งลุงมอสเลยนะบอกให้ เอ้า ถามมนแคนได้เลย
โอ้บอกว่าไปไผ่คลองคุณยาวเท่าไหร่
พง บอกวิธีการปลูกแบบที่คุณไม่ต้องลงทุน
ยังไง
ในคลอง
ผักบุ้งจีนเราต้องซื้อเม็ด เราต้องซื้อที่นอนเก่าๆที่มีรอยขาเขินนู่นนี่นั่นมาแบบบางหาต้องไปเดินหา ปลูกพง
อะไรนะ
พง
พง พงคือ
ไอ้พงที่มันขึ้นที่ตามคลองอ่ะ
หญ้าพงอ่ะ
หญ้าพงอ่ะ
พงฟังเป็นพง
หญ้าพง
กินอะไรมันนะ
อ่ะนี่ไม่รู้ซะแล้วคนนี้ไม่รู้นี่คือคุณไม่รู้คุณไม่รู้
ต้นพงมาเป่าไปอ่ะ
คุณนี่ไม่รู้ซะแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เอามาทำไอ้นี่ข้าวต้ม
เหลือใบมาทำข้าวต้มต้นใบอ้อย
ต่อกูอีกโอ้
เขาใช้ที่บ้านใช้ที่นี่
เฮ้ยคือใช้พงนั่นแหละ
พง
แต่ว่าผมใช้ใบอ้อยนะใบอ้อยกับใบมะพร้าวอ่ะ
ไม่ฮะ บ้า
ผมนี่เวลาบอกสูตรอะไรใครไปไม่มีใครอยากจะเชื่อหรอก
โอเค Google
รู้สึกว่ากูโดนเยอะนะเนี่ย
คลองอาบานเลย
โอ้โหเหี้ยต่อกูนี่เลยอ๋อโดนตรงโน้นรอดไป เปิดตูด ตามแผนเป๊ะตามแผนเป๊ะ มันต้องอย่างนั้นดิเบบี้ดอเปิดแผนเปิดตูดดันมาดันมานี่
อะไรของมึง
ดันมาดิคุณดันมานี่แล้วอ่ะ
เสียตังค์ไว้ก่อนนะ
เบบี้ดอล
จริงๆนะไม่มีอะไรหรอก
เด็กพอมาอย่างนี้เลยนะ
เอาสินี่แหละต้องการ เบบี้ดอเขามีสมญานามใหม่ว่าเบบี้ดอ
นั่
นไง ว่าแล้วต้องเครียด
กอพง
ไม่เอาเว้ย หืออะไรเลยหือ ทำอย่างกับดูรายการโชเล่เลย อร่อย
โอเค Google
ชิบหายแล้ว เล่นกับมุกนี้หรอวะเนี่ย ชิบหายแล้วทำไงวะเนี่ย แล้วก็นำแล้วนะ ขึ้นนี่ไปชอบกลางทันที ชอบกลางโอ้โหเฮียชอบกลางกูหลบนี่ เขากินนี่ เราขึ้นนี่แหละเพื่ออะไรได้ประตู
โอเค Google โอเค Google
ว่าจะโอเคกูเพื่อนอยู่ข้าง
เฮ้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เว้ยเฮ้ย
โอเค Google กอคง
งงเลยนะ
อุดสิวะ ทำไงเดะได้ล่ะอุดสิเดะอุดสิ อุดก่อนดิ โอ้ยใครก็ขำว่าน่าสนุกมากเลยนะ
ไม่เจอแล้ว
ตรงนี้มัน เดินนี่ มันมานี่
นี่แหละ ไม่ใช่ทูบฤาษี
อ้อเล็ก
แล้วถ้าขึ้นมานี่ล่ะ
เมื่อก่อนเราทำปีเป่าได้
ถ้าขึ้นนี่เบบี้ดอจะเดินไหนเนี่ย
กินดิ
กินอะไรถ้าขึ้นนี่คุณจะเดินไหน
ใบจาก
ใบจาก ใช้ใบใหญ่
จากมาเยอะเลยบัวที่ตำรับไหนนะ
ใบไผ่เลย
ๆใบจาก
มั่นใจหน่อยสิเดะมั่นใจหน่อยสิเดะ
มันต่างลูกมึงหลายบาทนะสาม
มั่นใจหน่อยสิเดะ
โอเค Google
เป็นไงเป็นไง
ใบจาก
ไม่ใช่ใบจากที่รู้จักใบจากใบห่อบะจากก้านจะแข็ง
ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่
รู้จักใบจาก
ใบจาก
ใบไผ่ เออมันเหมือนใบไผ่อะ
ไผ่เลยจะห่อได้รอบ
ก็เนี่ยไผ่ต้นใหญ่ไงห่อบะจาก
มันใหญ่ขนาดนั้น
เออใบไผ่พี่ว่าพี่มองไปมันเป็น
เข้าใจหน่อยเดะ
ไป
เข้าใจหน่อยเดะ
ต้นไม่ได้เอาหน่อ ใบใหญ่
ใบใหญ่แค่นั้นเลยอ่ะ
ใบใหญ่3-4 นิ้วอ่ะใบไผ่ใบที่เขาเอาต้น
เขาไม่ได้ใช้ใบ
ที่ต้นมาทำไม้ลูกไม่เลย
ใบบัวนี่
บางได้แอบสกิดแล้ว
ใบบัวเขาหมาก
เฮ้ยใบบัวมันยังเหี่ยวได้ยังไงล่ะ
น่าจะมีช็อตมัน
กิน เฮ้ยบางดอนน่าเกลียดนะ
โอเค
น่าเกลียดน้องดอนนะ
ใบบัวห่อบะจาก
อยู่ดีๆให้กินได้ไงวะ ให้กินกิน
มันต้องไปนึ่งใบบัวมันแตก
เดี๋ยวก่อน
นั่นไง
บะจ่างห่อใบบัวสูตร
มี
เอาเนี่ยบะจ่างใบบัวอัมพวา
เฮ้ยอะไรวะกูกำลังจะกินเลยเอามือกูเข้ามาอีกแล้ว
เดี๋ยว
ข้างในเราจะมีไข่เค็ม
อ๋อไปไม่ได้นี่ดีกว่า
แต่มันไม่ค่อยอร่อยมันจืด
ปล่อยมือยังเนี่ยรอบนี้พี่
หลายบาทนะ
เอาแล้วนะพี่นะ
เอาเลยเอาเลย
เอาแล้วนะ
ผมกินแล้วนะพี่นะ
เอากิน
อุ้ยแพ้อีกแล้ว
ยิงตำรวจเข้าไปเลย ยิง
ไม่มีเสียงมั้งซุปจามาแล้ว
ตำรวจ ยิงตำรวจเข้าไปเลย
เสียงซุปจามาแล้ว
เข้าไหมเข้าไหม
เข้าไม่ได้
เข้าไหม
เข้าให้กิน
วันนี้ขอภาพจำนวนดิ วันนี้
เฮ้ยเข้าไหนเข้าไหน
วันนี้ขอภาพจำนวนดิ
อะไรของคุณเนี่ย
พอจะขอไม่ให้เลยดูดิ
หลอกให้กินดีกว่าไว้กู
นี่อย่าเดินตัวนี้ไปสิ
หลอกให้กูกินก่อนหลอกให้กูกินก่อนหลอกให้กูกินก่อนจะได้คาหนังคาเขา เบบี้ดอเบบี้ดอ
ไปหนีไม่ได้แล้ว เข้าวัดยังตรงนี้
ไม่อยากจะเข้าพี่จ้าเดี๋ยวว่างเดี๋ยวก็เข้า ตอนนี้ไม่ว่างนะดิ
โอ้ยเราจะแดกฟรี
เนี่ยตอนนี้ต้องไปออก MN ให้มังดอนหน่อย
กินฟรี
กินฟรีแล้วก็พบแพทย์ก่อนหนึ่งตัว
ไอ้ฟรีถึงไม่กล้าเลย
ไอ้ฟรีถึงไม่กล้า
โอ้
ฟรีไม่กล้า
ที่นะฟรีไม่กล้าเล่นกับ
เพราะอย่างนี้ไงเพราะหายปวดหัวมาแล้วไง
ไม่น่า
เล่นกับบางดอนไม่มีการฟุกนะโอ้ยบางดอน รายละเอียดนี่เขาเยอะ
ไม่น่าบางฟรีถึงไม่กล้าเล่นด้วย
กูเดินก่อนกูเดินก่อนมา
เฮ้ยน้องฟรีนะดอนแพ้หลายตาแล้วนะ
แม่ลุงมอกอยู่กับลุงมอกแกแค้น
พี่วงพูดคำว่าคริสตันบอลดิ
ตายหาได้นี่ เล่น
แกยังไงยศ แกโปยัง ไม่เที่ยงกว่า
ไม่แก่แล้วพี่กระถิ่นได้โมไปหน่อยนะ
ไม่ว่าแกได้เปล่า
เพิ่งจะนี่เพิ่งจะลงได้เครื่องแต่กี้แต่ว่าทำพลาดไปก็พลาดมาเปลี่ยนกันเองอ่ะเสร็จแล้ว
ก็ไม่รอดูให้มันเสร็จว่าแต่ว่า
เขาที่มากินนู่นน่ะบ่าย 3อ่ะ
จะเล่น
เฮ้ย
แต่เมื่อเช้าพี่ดูแล้วมัน
ไอ้ฟรีถึงกันหนี เลย
บางฟรีหนีเลยกลัวบางเดะเล่น
จะกินฟรีผมแล้วนะสิปัญหา
เนี่ยฝนตกเย็นอีกแล้วเนี่ย
อุดเข้าไปในที่พอดีเท่าไหร่
ชื่ออะไร
มั่นใจหน่อยสิเด้
ฮะ
ซื้อผักซื้อพวกผัก
ทำสลัดผักเหรอ
เอาไว้ผัดเอาไว้ต้ม
ไอ้เหี้ยมันตามไปจนได้เลย เขาเป็นอะไรกันของเขาวะ
เขาไม่เคยเล่น
โอเค Google โอเค Google งงเหมือนกัน
สติน้องไม่ค่อยจะสมประกอบ โอเค Google
ฮะ
ฉันอ้วนไหม ฉันอ้วนไหม
เดี๋ยวงานนี้น้อยแน่เลย
เนี่ยคนเรานี่ครบแล้วจะครบแล้วใช่ป่ะ
เอาไม่ถึงแล้ว
ใครอ่ะ ออกอีกแล้วเหรอ
ใครโทรหายเล็ก
เล็กไหน
ลงสูงอ่ะ ตัวเก็ตอยู่ข้างล่าง
มันจะมาเหรอ
รู้เลยให้พวกนั้นโทรอยู่แล้วพวกนั้นดึงกันอยู่
เพราะมันกลับบ้านมั้ง กลับบ้านมั้ง
ไม่รู้เลยจะกลับบ้านแล้ว มันโทรมาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมาลาออกสิ้นเดือน เออไม่ต้องมาแล้วล่ะ
มีทางแก้หรือเปล่าเนาะ มีทางแก้หรือเปล่า มันแน่นตึกตับไปหมด
ผู้ชายเราไม่มีนะเว้ยบ่นแล้ว
ใส่เสื้อแขนยาวก็ธรรมดา
บอกไอ้นี่มันดีบอกไอ้คิดมันก็ได้
บ่อยคิดได้
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันต้องมาแล้วนะคนอ่ะ
ไอ้เวรไอ้ต้องเดินได้
เพราะไอ้เล็กมันทำงานอยู่นี่
เขาจะให้เหรอมันจะหลับอยู่เนี่ย
มันอยู่กับเกต
มันเขาจะให้เหรอ
หมดตัวแล้วเนี่ย
โอเค Google
ขึ้นนี่ เดี๋ยวนี่ขึ้นนู่น
ไปสอนอะไรนะเขาเรียกอะไรนะปัญญาประดิษฐ์ระวังนะ แว้งมากัด
AI
มันโทรมาบอกใครอ่ะ
โอเค Google
มันโทรมาบอกใครอ่ะ
โทรมาที่ติ๊ก
ใครจะเล่นหมากฮอตชนะ
พอถึงเวลาแสดงมันก็แต่ตอนแรกมันก็บอกเข้ากาไม่ได้นี่เนี่ย
ตอนแรกยังไม่เข้าแล้วก็มาบอกปุ๊บก็เข้า มาก็ไม่เอาแล้ว
ล่อเสือไว้ก่อนล่อเสือไว้ก่อน
เนี่ยเขาเห็นบ้านจ่างแล้วมีแต่หอม
ไม่กินนะเนี่ยเนื้อกุ้งทั้งนั้นเนี่ย อะไรไม่กินเหรอวะ กูงงเลยอ่ะ
เจอว่าพี่จิ๋ว
ไอ้แอ้มันอยู่โน่นหรือเปล่า
ไปลงนู้น
เหรอ
เข้านี่ไปปุ๊บเสียบนี่กูเป็นลมทันที
ไอ้คนที่นอนยังไม่มีเหรอ ของเฟสสองอ่ะ
ก็นี่แหละ มัน
ไอ้เล็กเขาจะให้หรือเปล่าเราเอาบางยีมาคนหนึ่งแล้วเนี่ย
ตัวเพจสอง เหมือนจะหมดเหมือนกัน เหมือนจะหมดเนี่ย เออถ้าเอามันมาเขาจะให้มาเหรอ
แต่เห็นเขาจะบอกเขาจะเอา บางกีไว้แต่ไว้ตลถาวรนี่ไม่ต้องตลับ
ถ้าบางทีไว้ถาวรให้เล็กมาได้
เฮ้ย
ทำไม เป็นสองอ่ะ
เดี๋ยวใหม่ดิเอาใหม่ดิขอดูใหม่ที ขอดูภาพอีกทีขอดูภาพอีกที
ดูงานก่อนเลย
คือภาพไหน
มาดูก่อนว่าเป็นเฟสหนึ่งไม่เหมือนกับเฟสสอง
ไม่คืออย่างนี้แหละ
ไปบังคับ
ไม่เอา
มาไปบังคับมันเลย มันอยู่เฟสสองมันเคยเข้ากาปะ
ถ้ามันเข้ากะอยู่ เล่นกันเองเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยแต่อ้วนทำไม่สำเร็จ
ได้คิดมันไปไหน
อยู่ข้างบน เราเลยเล่นกันเองเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะนั่นแล้วเนี่ย
หมดตัวแล้วเด็กของเรา ผู้ชายฟิวพี่ดำมาหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วสุดสิ้นสุดที่บางซา
หมดแล้วเนี่ย
บางซามาก็จบแล้ว
หมดแล้วหมด
ของเราก็ไม่มีใครแล้ว
วอนเข้ากาได้
เมื่อกี้จะปาเรืออะไรเปล่า
หืม
ปาเรือ
ซา เขาถ้าเข้ากาไม่ได้ก็คือต้องมาลาออกอ่ะ
ไม่ให้กิน
จะเก็บไว้รอเกษียณ
เออบอกว่าเหลืออีก2-3 ปีจะทนหน่อยต้องยอม
แกจะทนเอาเกษียณอยู่
ทนเอาเกษียณ
ไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าช่วยเราช่วยไม่ได้ช่วยไปที่ไหนไม่ได้แล้ว
ก็ไม่ได้
ไม่มีที่อ่ะ ไม่มีที่คุณยืนอ่ะ
ของเราก็หมดตัวแล้ว
ฟิวหมดแล้ว โอเว่นก็หมดแล้ว
หมดแล้ว
ยอมแพ้ป่ะ ทำไงได้
หมดแล้ว ฟิวหมดโอเว่นหมดล้างหมด ประกอบเหลือ2 คน
เฮ้ยฮานาฟีไปไหนวะ ถึงขั้นหนีกันเลยทีเดียว
ไม่กล้าเล่นกับบางเดย์แล้วฮานาฟี
โอเว่นเฟสสองก็เหลือแค่
ขั้นหนีกันเลยทีเดียวเชียวแหละ
บางเด้มีป่ะผู้ชายมีผู้ชายบ้างป่ะ
มีพี่
เดี๋ยวจะต้องติดต่อนี่ก่อน
เฮ้ย
ติดต่อสายตรงก่อน
พี่จะเอาเหรอ
โอค้างอ่ะมันตัดงวดไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่คีบเถอะเดี๋ยวเขาจัดให้
จะอยู่ประเทศเลย
เฮ้ยเดินผิดอ่ะไอ้เราผมนึกว่าอยู่ตอนนี้มึงเดินขอโทษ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 ไม่ได้มี
บ้าฮอตกูอยู่ตานี้มึงมาตานี้
ไม่มองไม่เห็นไง
เทพอีกลำ
นี่บังดอน
เทพนอนอยู่อ่ะ
เทพนอนอยู่บ้าน
เออ
ไอ้เทพนี่ผมนี่ขยันเลยนายเทพเนี่ยคนชื่อเทพนี่
เลยนะ
คนชื่อเทพนี่ขยันทุกตัว
ขยันอะไรผลิตลูก
ผลิตลูก
ขั้นเทพเลยนะเนี่ย
เมียเยอะไอ้เทพ
ตัวนี้ขั้นเทพเลยนะ
เทพนี่ไม่ใช่เทพไม่ใช่สุเทพเชื้อนะเนี่ย
โอกาสเสมอมีค่อนข้างน้อย
มีนั่นแหละติดต่อกับเทพอีกคนถ้าไม่ได้เล็กนะ
โอกาสเสมอมีช่างน้อย
คิดหนึ่งมีใครคิดหนึ่งมีอยู่คนอ่ะ
ยังมีอยู่ ก็มีเด็กคนริมมันอีกเท่าไหร่กี่คนนะคนเดียวดีวะ เดี๋ยวไอ้ตัวสูง อยู่คนริมอยู่คู่ไอแอนน่ะ หรือโดนจ้างออกไปแล้วไม่รู้ ถาม มันอยู่ข้างบนอยู่
เคลียร์นะวันศุกร์จะนั่นแล้ว ถ้าไม่ได้ก็แค่นั้นแหละ
ถึงมาแล้วไปหมดเลย
แตกแม่งมันไส้โตนก็เอาวะไอ้ห่ากำขี้ดีกำตด เล่นกระเทพเลยนะกูต้องทำใจ
เขาก้าวกามันออกกันหมด
อ้าว ชิบหายให้กูแดกเฉย
กิน
อะไรจะเข้า
กิน อะไรจะกินสิกินกิน
อ๋อกินตอนนี้เหรอ
ยกเลิกลานี่มันยกเลิกกดกากบาทได้เลยปะ
จบแล้ว
เสมอโดน
2-1เนี่ยนะ
ไม่เหมือดิ
แหมแค่ตาด้วยเองแหมจะอะไรมากมาย คืนความสุขให้ประชาชนมาหนึ่งตา
ตรงนี้
ระฆังดังพอดี มือไม้สั่นมือไม้สั่น